Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำบะหมี่ต้มยำนะคะ ก็จะมีบะหมี่เนาะแล้วก็พี่อ้อยจะใช้เนื้อเป็ดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถั่วป่นนะ ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียวนะคะ พริกไทยดำป่น พริกป่น บะหมี่ต้มยำพี่อ้อยจะทำแบบสูตรมะนาวเนาะ ใส่พริกป่นก่อนนะคะ มะนาวค่ะ ใส่พริกดองนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติเนาะเพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนทานรสจัดนะคะ ถั่วป่นค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ตั้งฉ่ายนะคะ ซื้อเป็นอย่างชุดใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ใส่กระป๋อง เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอลวกหมี่ก่อนเนาะ ถั่วงอกไม่ลวกนานนะคะลวกนานเขา จะไม่กรอบเนาะ วันนี้ใช้บะหมี่ ของนำชัยนะคะ ใส่กระเทียมเจียวก่อนเนาะพี่อ้อยลืม <laughs> เดี๋ยวรอบะหมี่สุกแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ลูกชิ้นลูกใหญ่นะคะ มันสุกร้อนๆเนาะ ไม่มีเกี๊ยวนะคะวันนี้ พี่อ้อยให้ลูกชายซื้อบะหมี่เข้ามานะคะเขาไปส่ง แฟนเขาเนาะทำงานแล้ว ก็เลยให้เขาซื้อบะหมี่เข้ามา ก็เลยได้แต่บะหมี่ ไม่มีเกี๊ยวนะคะ ที่จริงใส่เกี๊ยวด้วยจะอร่อยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ บะหมี่ต้มยำสูตร โบราณนะคะแต่พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัติเนาะ มังสวิรัติเราก็จะไม่ใส่หมูนะคะพี่อ้อยก็จะใช้เป็น เนื้อเป็ดแทนนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นพริกไทยดำนะคะ มาทานด้วยกันค่ะบะหมี่ต้มยำร้อนๆสูตรมะนาวนะคะหรือสูตรโบราณนี่เองเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะพี่อ้อยวางลิงก์หลานชายไว้ที่ใต้คลิปพี่อ้อยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ